เข้ากะกลางคืนแล้วใช่ไหม จีราสวัสดีขอบคุณมากมากค่ะสวัสดีค่ะ ทำงานจ้า เข้างานกี่โมงอ่ะ เพิ่ง7 โมงเอง ยังอีก5 วันอ๋อ5 วัน เปลี่ยนกะ เปลี่ยนกะ ก็15 วันเปลี่ยนทีใช่ไหมอือฮึ15 วันเปลี่ยนที เข้า7 โมงเลยเหรออู้ตื่นกี่โมงอ่ะ เข้า7 โมงเลิก1 ทุ่มอืม อืม มีงานทำก็ทำงานเนาะ ทำงานทำงาน ยายก็ ถ้าสุขภาพแข็งแรงยายก็อยากจะทำงานนะ อยากจะทำงาน สภาพร่างกายแบบนี้ไม่รู้ใครจะรับเราทำงานเนี่ย <laughs> ไปทำเดี๋ยวก็ลางานเดี๋ยวก็ลางาน <laughs> มัดซีตยามอู้ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะคะมัดซีจ๋า คิดถึงค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่แวะมาเยี่ยมยายวันนี้ วันนี้มัดซีแวะมาหายาย ยายนั่นเด็กไม่มีเวลาไปแวะหาหลาน สวัสดีค่ะอุ้ย ร้องไห้มาเลยเลย คิดถึงคิดถึงให้เป็นไร เจ้านายมาเปิด โอ้ยเจ้านายนี่นกเปิดตั้งแต่เช้าเลยเจ้านายนี่ไม่นอนเลยหรือไงเนาะ อภัชราสวัสดีจ้า คุณจิรพร มาทีมาทักทายยายอย่าเพิ่งหนีไปนะลูก <laughs> ขอบคุณมากมากค่ะมาซีจ๋า โอพัชรา สวัสดีคุณมัตซี มัตซีไปไหนคะมัตซีจ๋า เมื่อคืนนี้กลับมาไม่ทันออฟแต่ไปทันมณีชัย ยังไม่ได้ เดินทางเยี่ยมเยียนเลยนะเมื่อวานเนี่ย ไป วัดตัวเสื้อ ที่ บ้านหนุ่มเมืองชนเนาะ ไปตัดเสื้ออยู่ร้านหนุ่มเมืองชนที่นี่ก็เลย พอเสร็จจากตรงนู้นก็เลยไป ธุระต่อเลยไปนวด ไปทานข้าว ไปถ่ายวิดีโอชายหาดออฟจ๋า <laughs> ลงช่องยายมุ้ย <laughs> ข้าตาตื่นไวยายไม่ได้อยู่บ้าน สวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะคะสวัสดีทั้งเจ็ดท่าน วันนี้ขอไฮไลท์สักนิดหนึ่งในโชว์หมวก <laughs> โชว์หมวกขอไฮไลท์สักนิดหนึ่ง